เยิ้มๆกุ้งเยิ้มๆมันแบบว่า แกรนห้าสิบเก้าบาททุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะ EP สอง นะคะ วันนี้หนิงก็อยู่ที่ร้านยำนะคะ เป็นร้านประจำของหนิงเองนะคะ ชื่อว่าร้านยำอัมพิกานะคะ อยู่แถวแถวศาลากลางสมุทรปราการนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ที่เด็ดมาก มากินหลายรอบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังสั่งอยู่ ซึ่งเมนูเริ่มต้นนะคะของทางร้านนี้นะคะ ห้าสิบเก้า บาทเองจ้ะทุกคนอ่ะหนิงให้ดูเมนู นี่นะคะ นี่คือเมนูนะคะ เด็ดสุดก็อะไรนะ ปูไข่ดอง สุกๆฉ่ำๆ กุ้งต้มยำ ปูนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ราคาบอกเลยว่าไม่แรงเลย อร่อยมาก แล้วก็มีสั่งกลับบ้านด้วยนะทุกคน เมนูโปรดของพี่หญิงคืออะไรคะ
เมนูโปรดของพี่คือนะคะยำปลาหมึกกรอบเออเด็ดมากอร่อย
กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้น โอ้โห สั่งเยอะอยู่นะ ตอนนี้ขอสั่งอาหารกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพตอนอาหารมาแล้วให้ดูนะคะ
อืมฟ้าเอามาไหม
นี่นะคะ อาหารที่เราสั่งมาทั้งหมด โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะอันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ทอดมันปีกไก่ทอด คอหมูย่างนะคะ แล้วก็ปูไข่ดอง แล้วก็ยำหอยแครงยำหอยนางรม ไข่ปลาหมึกนี่ แล้วก็มียำปลาหมึกกรอบนะคะ ที่แบบว่าเจ๊หญิงกินกล่องแก้วเขาชอบมากเลย ก่อนอื่นเราจะไม่เสียเวลานะคะ เมนูที่หนิงชอบมากๆโปรดปรานมากๆเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ นี่ ปกติเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ แต่แบบว่านี่ ว้ายน้ำหก ใครที่ดูรายการนี้ก็เชื่อแหละว่าหิวอ่ะ มาดูรายการรีวิวของกินนะคะ มาค่ะ เยิ้มๆ กุ้งเยิ้มๆ มันแบบว่าใครเป็นสายนี้นะคะ มาค่ะ อร่อยมาก บอกเลยว่าสดร้านนี้นะคะ ของสดมาก ข้าวขาวอร่อย จบค่ะ จบการรีวิวปูไข่ดอง มานี่ต่อไข่ปลาหมึกนะคะ มาค่ะ
ก็ขอช้อนตัวเองไปก่อนก็ได้
อื
พอดีคำบลูเล่
มเด็ดไข่ปลาหมึกก็เด็ด ยำแซลมอนนัวๆจ้า ซึ่งยำแซลมอนจานนี้นะ ห้าสิบเก้า บาททุกคน ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อืม เด็ดต่อด้วยอะไรดีอะของกินมันเยอะเหลือเกินอะยำหอยนางรมมา ยำหอยนางรมอันนี้ก็นัวนะจ๊ะ นะคะ อืม ของร้านนี้สดทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง ร้านยำอัมพิกานะคะ อยู่แถวๆสาราสาสารา แถวสารกลางสมุทรปราการ มา เรามายำหอยแครงต่อ เดี๋ยวต้องรีบกินนะคะ เพราะว่ามีคนรอกินอย่างหิวโหย เด็ด อืม นี่ ยั่วๆ แต่กล้องน้ำลายหกแล้วนะคะ ตอนนี้ อืม ใช้ความสูงไปนะ
เนี่ยแหละมุมกล้อง
ตามันจะลอยไงประเด็น
ไม่ร้อย
อร่อยมาก เด็ดมาก เนื้อปูนุ่มมาก ไม่คาว ขออีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้าย คอหมูย่าง จริงๆเด็ดทุกอย่าง จิ้มนานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดเกินไป มาค่ะ มาสุดท้าย
อันนี้ที่เด็ดเลย
อันนี้ที่เด็ดมากๆ อร่อย เป็นแบบมาม่าโรยกระเทียม ใช่ไหมกระเทียม อืม เด็ด เด็ดมาก ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เละเทะมาก เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะ ว่าบิลของเรานะคะ จะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ใครได้ผิดคนนั้นจ่ายเงิน
ประมาณพันห้าพันหก
เอ้ยเอ้ยวันนี้เรามาทำคอนเทนต์อ่ะ
เดินหน้าเดินหลังเนี่ย พันหก
พี่หญิงเท่าไหร่ ขอ ขออันเดียว
ประมาณพันห้าอะ
ใคร ใคร
พันหก
พันหกอ่ะ พี่เวฟ
พันสี่
เจ้าของช่องนะคะ ขอ ขอคำนวณก่อน พันสามห้าสิบ มาลุ้นเลย แทนแทนแทน และบิลก็คือ
โอ้โห
ใครไกลสุด
เองอะไกลสุดพันสามไกลสุด
เออ
ไปแล้วนะคะ วันนี้จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องหนุ่งหนิงเจอร์นี่ด้วยนะคะ แล้วก็รายการนี้นะคะ หิวแหละดูออกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหนุ่งหนิงเจอร์นี่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย